ฮอตปรอทแตก ปูไปรยา ไม่ทิ้งลายสาวแซ่บพร้อมระเบิดความว้าวได้ทุกเมื่อ สปอร์ตบราที่แน่นหนาก็ยังต้านทานความแซ่บของเธอไว้ไม่อยู่ สำหรับปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก ที่แม้จะเข้าพิธีวิวาห์สร้างครอบครัวกับนักธุรกิจหนุ่มงานดี และทิ้งความโสดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดีกรีความฮอตของเธอก็ยังไม่เคยลดน้อยลง คงคอนเซปต์เป็นตัวแม่เรื่องความเซ็กซี่ไม่มีใครเทียบจริงๆ โดยล่าสุดสาว ปู ขอออกมาโชว์ความเอ็กซ์ถึงสถานโลกันส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะเริ่มต้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยผลงานอื่นๆให้แฟนๆได้ติดตามกัน ซึ่งเธอมาในลุค sport girl สวมใส่สปอร์ตบรายี่ห้อดัง ทำเอาความแซ่บว้าวประทุแบบฉุดไม่อยู่ เพราะหน้าอกหน้าใจมันล้นทะลักจัดเต็ม เซ็กซี่แบบไม่ต้องมีอะไรมากั้นทำเอาหนุ่มๆใจสั่นน้ำลายไหลย้อยแต่ขอเตือนว่าไม่ต้องซูมเยอะ นางมีเจ้าของแล้ว